สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดทุกท่านนะครับ หลังจากที่ 2-3 วันมานี้ครับพี่น้อง เกิดกระแสดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องที่ดินของบอสบิ๊กนะครับ แล้วก็เรื่องบ้านครับพี่น้องนะครับ ก็มี FC นะครับ สองฝักสองฝ่ายครับพี่น้อง ฟาดกันเดือดนะครับ ในส่วนของที่ดินบ้างนะครับ เรื่องบ้านบ้างนะครับพี่น้องนะครับ ชื่อของใครนะครับ ใครเป็นคนถือ อันนี้ก็หลายคนหลายท่านก็สิรู้กันอยู่แล้วนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มี FC หลายคนหลายท่านก็เข้าไปแซะกันทั้งสองฝั่งครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ คุณแพรวพราวนะครับ บ่ทนครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ฟาดกลับแบบซี้นะครับ บอกว่าคงจะมีความสุขเนาะ เวลาที่เห็นคนด่าฉัน แต่เอาเถอะ เอาที่สบายใจนั่นน้อง แต่ละวันทำแต่งาน บ่มีเวลาลงไปเล่นนำดอก ซั่นพี่น้องนะครับ แม่แพรวนะครับ เพิ่นก็โพสต์ฟาดเดือดแบบซี้นะครับ แต่เพิ่นบ่ได้ระบุนะครับว่าฟาดสื่อถึงใครนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่โพสต์ไปนะครับ ก็มี FC นะครับ ทางฝั่งของแม่แพรวนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ FC ท่านนี้ก็บอกว่าจริง คือสิมีความสุขแฮง โดยเฉพาะอีเสียงหัวเราะ คือหมาเห่าน่ะ ซั่นพี่น้องนะครับ ปล่อยมันไป เดี๋ยวมันตายเอง ซั่นพี่น้องนะครับ อันนี้เพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นสื่อถึงไผนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ฮิ้วฮิ้ว พากันเล่นโลด เอื้อยบ่ว่างลงไปเล่นนำดอก ซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า อย่าคิดมากแพรวพราว สู้ๆ ไม่ต้องคิดอะไร ปล่อยวางนะครับ อันนี้ FC ทางฝั่งแม่แพรวนะครับ ก็บอกแบบซี้นะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ พระเอกซันนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์แบบซี้นะครับ บอกว่า คุณคือผู้หญิงคนหนึ่ง เท่าที่เห็นมา ที่มีอะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมด จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หมดอีก จะทุกข์หรือสุขไม่รู้นะครับ เพราะคุณคือคิดว่าฉันต้องให้ความสุขกับงานของฉัน และคนที่มาดูฉันต้องได้ความสุขกลับไป ในบางทีอยากจะโวยวาย แต่ด้วยคุณคือแม่มีลูกนะครับ เลยปล่อยวาง เข้าใจเลยครับ ณ ตอนนี้เชื่อว่าไม่มีอะไรทำอะไรคุณได้แล้วนะครับ สู้นะครับ นางเอกของซัน เป็นกำลังใจให้ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ น้องซันก็โพสต์แบบซี้นะครับ แล้วก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ อย่าได้แคร์จ้า ทำงานหาตังค์ดีกว่านะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ามันกลายเป็นเรื่องตลกค่ะ เหมือนกำลังดูคนบ้า ซั่นพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าแม่นเริ่มป่วงคัก นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า แน่แม่ ชีวิตเรามีความสุขก็ดีแล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าปล่อยวางซั่นพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่แม่แพรวฟาดเดือดนะครับพี่น้องนะครับ บ่รู้ว่าลาวเนี่ยฟาดถึงไผนะครับ จากนั้นก็มี FC แห่ให้กำลังใจนะครับพี่น้องนะครับ เอา เรื่องนี้เกิดหยังขึ้นครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ